นี่ค่ะ ทางไปหมู่บ้านสปัน ถึงแล้วเราจะเข้าหมู่บ้านสปันกัน นี่เลย เข้าแล้วหมู่บ้านสปัน โอ้อันนี้คือทางเข้าหมู่บ้านสปันนะคะ เลย นี่เลยค่ะบรรยากาศ ยามเช้า ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ หยุดเวลาคาเฟ่ นี่เลยค่ะทางขึ้น ไปหยุดเวลาคาเฟ่นะคะ โอ้ ดูทางสิคะ เราจะพาทุกคน ขึ้นไปที่หยุดเวลาคาเฟ่ค่ะ นี่คือระหว่างทางขึ้นนะคะ นี่คือวิวด้านข้าง นี่คือทางขึ้น เย้ ผิดคาด รถไม่เยอะเลย นี่นะคะนี่คือคาเฟ่ค่ะที่เราจะขึ้นไปตรงนี้นะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะนี่คือ ระหว่างทาง โอ้ยอากาศดีจังเลย โอ้โห นี่คือทางขึ้นนะคะ นี่คือทางขึ้นค่ะ โอ้ย นี่ค่ะหยุดเวลาคาเฟ่อยู่ข้างหน้าค่ะ นี่เลยเรามาถึงแล้ว สุดยอด โอ้ จุด จุดเช็คอินของทุกคน เราถึงแล้ว สวัสดีตอนเช้าค่ะ สาริตาอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะ อรุณสวัสดิ์ทุกคนกับวิวสวยๆ เอาวิวสวยๆมาฝาก ตรงนี้เรียกหยุดเวลาคาเฟ่ อากาศดีมากจริงๆ การเดินทาง ลำบากแต่ก็คุ้ม หายเหนื่อยเลย
What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. I just hope you're lying next to somebody who knows how to love you like me.
อันนี้เราไปต่อนะคะ จากหมู่บ้านสปัน หยุดเวลาคาเฟ่ เราก็ขับขึ้นมาต่อ ยังมีรีสอร์ท ที่อยู่เหนือ คาเฟ่หยุดเวลาอีกเยอะมากมายในจังหวัดน่าน นี่คือ ทางไปรีสอร์ท แม่นกขมิ้น อ๋อ ระหว่างทาง ลมลื่นเขียวขจีไปหมดเลยนี่ค่ะ นี่คือ
มองไม่เห็นทาง
เนี่ยเลี้ยวได้ถอยลงหน่อย นี่คือทางที่จะไปรีสอร์ทที่เราเห็นตรงนู้นค่ะ ชื่อรีสอร์ทนกขมิ้นชมหมอก นี่คือเส้นทาง นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ทางนี้เลยค่ะ โอ้โห มากันได้ไหม รถตู้มาไม่ได้นะคะ โอ้โห อันนี้คือ ทางนะคะ มือถือมาเลยแกว่ง มัวจับอยู่ค่ะ
นี่แม่ก็จะเสียวแล้ว
พ่อแม่เสียวว่ะ พ่อระวัง โอ้โห พ่อเก่งมาก โอ้ my god ดูสิคะทุกท่าน นี่คือวิวค่ะ นี่คือวิวเมืองน่านนะคะ จุดชมวิวของเขาค่ะ โอ้โห โอ้โห บนนี้นะคะ ก็จะมีสภาพ ภูมิทัศน์เป็นแบบนี้ค่ะ โอ้ นี่เลยเมืองไทยนะคะ ไม่ไปไม่รู้ นี่เลยค่ะ ยังมีที่สวยๆอีกเยอะมากมาย เราต้องค้นพบ และเอามาเผยแพร่ เที่ยวเมืองไทย ราคาไม่แพงเลย บรรยากาศ สุดยอดมากๆ เราขับรถมาชมวิว นี่เลยค่ะ นี่เลยถึงแล้วนะคะ โอ้โห ยังไปต่อได้อีก ไปต่อ พอแล้ว พอแล้วพ่อ โอ้โห นี่คือบรรยากาศ จังหวัดน่านนะคะ อำเภอ บ่อเกลือ ที่เขาเรียกว่าหมู่บ้านสปันนะคะ นี่ค่ะ เรามาถึงที่ที่คิดว่าสูงแล้ว แต่ยังไม่สุดนะคะ ยังมีอีก แต่ว่า แค่นี้ก็ พอแล้วค่ะ จะถึงยอดเขาอยู่แล้วนะคะ พอแล้วค่ะ พ่อเราจอดตรงนี้ก่อนก็ได้นะ อันนี้คือบรรยากาศ ที่เขามากางเต็นท์กัน อ๋อ มันดีอย่างนี้นี่เอง ดูสิ โอ้ย ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ สดชื่นมากๆ อากาศ ไม่หนาว กำลังดี ฮ่า อิจฉา คนได้นอนวันนี้จัง โอ้โห ดูเขาจอดดิ
จำได้ไหมที่เราไปที่
ดีจังเลย
ซื้อไปกี่ฟองนะสี่ห้าฟองวะแผงหนึ่ง ฟองเหลือสอง แผงสี่
นี่จ้า นี่คุณธงชัยชอบ นี่เลย วิว วิว วิว
ก่อนที่เดือนนี้กำลังจะสิ้นสุดลงไป การเดินทางของคุณ ไม่ว่าจะระยะสั้นหรือระยะยาว เรียบง่าย ราบรื่น หรือว่าขรุขระแค่ไหน ขอให้คุณได้กินอิ่มเวลาที่หิว ขอให้คุณได้ยิ้มเวลาที่มีความสุข ขอให้คุณได้เอนกายหลับลง ในเวลาที่ง่วง ขอให้คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการ หัวใจของคุณเป็นของคุณ ได้โปรดใช้มันเพื่อรักคนที่อยากรัก เวลาของคุณเป็นของคุณ ได้โปรดใช้เวลาไปกับสิ่งที่คุ้มค่าชีวิตของคุณเป็นของคุณ ได้โปรดใช้มันเพื่อตัวเองนะ ลมหนาวพัดผ่านมาแล้ว ฤดูฝนกำลังจะพัดผ่านไปอย่างจริงจัง บอกลาฤดูฝนในสักวัน แล้วรอต้อนรับช่วงปลายฝนต้นหนาวกันนะ
ไป กลับแล้ว กลับแล้วค่ะ นี่คือทางลง กลับแล้วค่ะ หลังจากมาถ่ายรูปชมวิว คือทางลงนะคะ นี่นะคะ ทางลงค่ะ ทางลงถ่ายตลอดทางเลยนะเนี่ย เอ้ยดูทางซะก่อน ว่าทางมันวิบากนะคะ รถต้องสมรรถนะดีๆเลย นี่คือทางลง นี่คือทางลงค่ะ ดูสภาพทางซะก่อน น่าจะเป็นรอยร่องน้ำ เราต้องชิดขวาเอาพ่อ นี่ค่ะรอยร่องน้ำ นี่คือทางค่ะ ต้องมาหน้าหนาวแหละต้องเดือนตุลาไปแล้ว โอ้นี่ค่ะ นี่คือทางลงนะคะ นี่ค่ะทางลง ทางลงนะคะ ทางลงแล้วก็ต้องขึ้น ไปต่อ มันเป็นช่วงๆค่ะ ทางลูกรังกับทางคอนกรีต รีสอร์ทที่ด้านในนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ วิวดีมาก ทางลงค่ะ นี่ค่ะ ทางลงค่ะบรรยากาศดีมาก อุณหภูมิ 18 องศา นี่ค่ะบรรยากาศ ว้าว โอ้เจอทางลงแบบนี้อีกแล้ เราก็รู้นี่แหละค่ะ สวยมากเลย เย้ เอาวะ แล้วก็เจอค่ะ นี่คือรีสอร์ทนะคะที่อยู่ด้านบน รีสอร์ทมีเยอะเลยค่ะ เย้ บรรยากาศ ระหว่างทางก็ได้ยินเสียงนก เย้ นี่เลย บ้านสปัน เริ่ม ฉันรักเขา
ฉันก็รักเขา
ลางานมาเที่ยวเหงาอุ้ยลางานมาเที่ยวเขา เราไม่เหงาเพราะมีเธอ